ตาย
สวย
เฮ้ยสวยดิ สวยลุงลงกระบาลดิ มาดิเผาดิ เผาดิ หมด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 โลหมดโลหมดโลเล่นได้เล่นได้ มาดิโอเมนมาดิมาดิโอเมนอ่ะ ไหวเหรอโอเมน ลงกระบาล
โกลเด้นเติมเกม เติมเงิน ROV ถูก คุ้ม ยิ่งกว่าจัดโปรโมชั่น สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและ Line เติม ROV บนเว็บเร็วที่สุด ใช้แค่ Open ID ในการเติมเท่านั้น และยังมีแพ็กเกจให้เลือกเติมมากกว่า 50 แพ็คที่สามารถเติมได้บริการ 24 ชั่วโมง พร้อมบริการเติมเงินมากมาย เติมได้เติมดี เติมถูกทุกเกม ต้องโกลเด้นเติมเกม และยังมีบริการบัตรเติมเกมด้วยนะครับผม
อ่ะมา ลุงเรา
กลับ กันบ้านก่อน
หลอกตีไวดีวะลุง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
คือรองเท้าตีไวก็ได้นะลุง
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
รถดีวะรถดีวะรถ เอารถไปก่อนแล้วกันเนาะ โอเมน โอเมนรู้งาน เจออีชาด้วยผมเจออีชาด้วย เบิร์นเข้าไปโอ้ยอีชา เกลียดไอ้นี่มันว่ะไอ้ลูกกระจอกมันเนี่ย มันปล่อยลูกกระจอกมาจบบนโอเคครับผมโอ้ดึงไม่โดน
โจมตีป้อมศัตรูเลย
แก๊ก โอ้แก๊กเอ้ยแก๊กไม่ได้กูดนะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ตายเทล จะตาย รอซานิกสู้ไหวอยู่แล้วซานิกสู้ไหวแน่นอน
ไฟบอล ตาบอดไปซะ
หมดแล้วไอ้ทุเรนป่าไหวไหมเนี่ยเอ้ย โอ้ยทุเรน เอ้า
ฝากดูแลป้อมด้วย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
หลุดเหรอหรือยังไงครับ
พลังจะไม่แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
เอามาดิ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  ตาย
สวย
ถึงก็ต้องฟิกอะไอผมอะ ไม่ฟิกไม่จ่ายฟิกไม่ได้จริงๆนะครับผม
ต้องการกำลังเสริม
ตัดเลือก น่าจะเอาตัดเลือกก่อนนะมาดิมาดิเอานี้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 
รวมตัว ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
เอาด้านนี้เอาด้านนี้ เอาทุเรนเฮ้ยโอ้โห ปากไหวปะเนี่ย คอนจริงปะเนี่ยมึงเนี่ยฮัลโหล
ต้องการกำลังเสริม
ไปเลย
Abyssal Dragon ยังไม่เกิด
คอนเกนี่ว่า
บททดสอบแห่งไฟ
ตายตายตายมันโลหมดเลยมันฟิกฟิกแวนฟิก ไอแวนฟิกแวนฟิกแวนฟิก โอ้โหมาดีชาไหวปะล่ะ ห้าวเราดึง
ถอยก่อน
สวยสวยดึงมาทำไมก่อนไม่รู้มึงอะ เฮ้ยสวยดิ สวยลุงลงกระบาดิ
Enemy.
มาดิเผาดิ
ไม่อยากจะเชื่อ
เผาดิ มาดิสวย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 เผา
Enemy has been defeated.
ตาย ไอฮอนเฮ้ยไหวไหวเทวไหวเทวไหวเออ สวย
โจมตีป้อมศัตรูเลย
Enemy has been defeated.
สุดยอด
ฟรีฟรีซันนี่ฟรีบูฟรีสปอร์ตแล้วตอนนี้ ก็ต้องมาแบก
คำสั่งอยู่เหนือความวุ่นวาย
กับ ป่าเฮ้ยโอ้โห เอาทุเรนมาป่ารู้ทั้งรู้นะว่าฝั่งนู้น ดาดี ดาซี่
เพลิงมรณะ
ไปบนบนบนไปอยู่บนใจเย็นใจเย็น วัยรุ่นใจเย็น วัยรุ่นอเมริกาใจเย็นน้องชาย
HP เหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน
An enemy has been
มาดึงมาดิดึงมาดิ
ป้องกัน
ม้วน
defeated.
เทวนัส
กระดาษทั้งสิ้น
ดึงมาดิดึงสักตัว ได้ทีมวะ จะตาย
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ไม่ไอฮอนจะตายแล้ว
An ally has been defeated.
ขอโทษ ด้วย ใจเย็นๆ เราชนะได้นะ
คือดึงสวยนะแต่คือผมทำอะไรไม่ได้จริง ไอแวนแวนไหวอะแวน ไอ้นี่ก็หิวจังเลยเฮ้ย
ตาบอดไปซะ เอาให้สิ้นซาก
ไม่ได้แค่นั้นว่ะผม
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ต้องกลับบ้านว่ะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ตอนนี้ก็4 นาทีแล้วดักไว้ดักไว้ดักไว้ก็ได้มั้ง
หนังสือเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
สวัสดีครับผม กาฟิลสวัสดีครับ รู้หรือไม่ต้นฉบับของ วีล่า เป็นครึ่งคนหรือครึ่งสัตว์ เป็นคนนี่น่าจะเป็นคนดิใช่ป่ะน้อง เฮ้ย แม่งไปหมดเลยวะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยลง
เลนดัก
หากไม่มีจิตนำพา
ระวังด้วย
ไปเอาล่างก็ได้นะ
ช่วยด้วย
กักไว้กักกัก
ตาบอดไปซะ
กักไว้กักไว้ เฮ้ยสวยดิ
เพลิงมรณะ
ฟิกว่ะ หมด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 โหลหมดโหลหมดโหลเล่นได้เล่นได้
Enemy. An enemy has been defeated. Double kill.
ไม่อยากจะ
มาดิโอเมนมาดิมาดิโอเมนอ่ะ
An enemy has been defeated.
ไหวเหรอโอเมน
สวย โจมตีป้อมศัตรูเลย
Double kill.
เอาป้อมดิป้อมดิไปไป
Your team has destroyed a tower.
ไอฮอนเก็บเอ็ดอ่ะเฮ้ยเป็นไปได้
Your team has destroyed a tower.
ก็ธรรมดาอยู่ แล้ว ต้นฉบับวีล่าเป็นครึ่งโซน
ระวัง Dark Slayer ให้ที
น่าจะคนหรือเปล่า
ระวัง Dark Slayer ให้ที
คนนะน่าจะคนนะครับผมกาฟิลน่าจะคน
จงเปิดใจ
พี่คิดว่าคนนะ สนิท ไหวปะเนี่ย ถอยมาถอยมาไปช่วยอยู่
Your team has destroyed a tower.
สวย กลับเลยก็ได้ ออกก่อไฟอ่ะก่อไฟก่อประท้อนกันเวท
เคล็ดลับความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษ
แค่นั้นก็พอแล้วแล้วก็ที่เหลือก็
An enemy has been defeated.
ตัดเลือดหรือดับแดงก็ได้เนาะ บนไหวปะเนี่ยสวย
Onslaught.
เอา dark ก็ได้นะ
ระวัง Dark Slayer ให้ที
โจมตี dark ก็ได้นะไม่เอาเลยเหรอไม่เอา buff เลยเหรอเพื่อน
Your team has destroyed a tower.
เอ้ยแก๊กเอานี้ให้หน่อยดิ
เธอเป็นเหมือนดังเพื่อนแท้
เออไม่มีใครเอาอะไรเลย บง buff ไม่เอาสักอย่างจริงเหรอ ลากมาดิ เออโอเค
เจ๋งแจ๋ว
แข็งแกร่ง หากไม่มีจิตนำพา
ก่อไฟ ก่อสะท้อนแล้วก็นั่น ผมผิดเองเลยที่ทำ อันนี้ถามพี่ใช่ไหมต้นฉบับวีล่า เป็นครึ่งคนหรือครึ่งสัตว์เป็นครึ่งคน
มานาเหลือน้อยแล้วกลับบ้านก่อน buff ฟ้าศัตรู
มันน่าจะเป็นครึ่งคน
ยังไม่เกิด
หรือครึ่ง
เอาไปเลย
คำถามอะไรเราเนี่ย ดึงมาน้องชายแกร็กดึงมาได้ไหม จังหวะนี้ดึงได้ไหม
An enemy has been defeated. Double kill.
ขโมยแล้ว เราไม่ได้บูด้วยฮอน ดึงมาไม่ตายสวย ฟิกว่ะ เอ้ยฟิกมันจ่ายฟิกจ่ายฟิก
An ally has been defeated.
ขอโทษด้วยใจเย็นๆ
An enemy has
สวยแล้วสวยแล้วสวยแล้ว
เราชนะได้
been
สวยแล้ว
นะ
defeated.
เฮ้ยสวยดิ สวยดิเฮ้ยมันดึงแม่นว่ะแก๊กตึงจ้าส
Double kill.
ตึงจ้าส
Ace.
ได้ปอมด้วยเนี่ย อีชาไม่เท่าไหร่หรอก
จงเปิดใจ
Your team has
อยากจะเชื่อ
ลงกระบาลไปซะลงกระบาลไปซะถอยมาถอยมาอะไร
ถอย
อะไรครับง่าย ใช่ปะเออมันเกมมันจะง่ายก็ง่ายไงเกมมันจะยากก็ยากไม่ง่ายเลยนะครับ วีล่าเป็นครึ่งคนแน่นอนครับผม
เคล็ดลับ ความสำเร็จล้วนอยู่ในม้วนกระดาษทั้งสิ้น
super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
อยู่ในร่างสัตว์ คำถามแปลกๆกาฟิลถามพี่แปลกๆเราเนาะ
ไฟบอลเอาให้สิ้นซาก
ดาวปะเนี่ย
ใช้พลังที่ดีเพื่อวันที่ดีกว่า
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ได้ดาร์กไลฮอน
ใช้พลังที่ดีเพื่อวันที่ดีกว่า บททดสอบ
ลงกระบาล
Ally has been defeated.
อุ้ยโลหมดโลหมด สวยสโลแล้ว ต่อ สวย ตายไปในฮอน ไม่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 
Double kill.
เฮ้ย เกือบตาย ดีนะมีดูดเลือด ดูดเกราะมาได้
ไฟบอล
ขอบูแล้วกันนะครับผม ไปแล้วจ้า นี่ไปแล้วน้อง กลับบ้านครับผม แต่ว่าต้นฉบับกาลีคือโคตรเท่หรือโคตรหล่อ อยากได้มาเป็น รัวในฝันฮะ อะไรของเราเนี่ย คืออะไร คืออะไรครับบอกพี่หน่อย
เอาไปเลย
ไม่เข้าใจ อันนี้ถามหรือยังไง อุ้ยแก๊กดึงแม่นจัด เป็นของทิ้ง
An enemy has been defeated.
แก๊กละมันของแท้เฮ้ยมาปิดล่างได้นะเล่นล่างได้เนี่ย
พลังจะไม่แข็งแกร่ง
น่ากลับบ้านเปล่า
Your team has destroyed a tower.
อ้าวอ้าว อุ้ยโลเจ็บ อะไรยังไงกลัวที่ไหนอะ
ตาบอดไปซะ
อ้าวจบบ้านถ่วงไว้จบบ้านเพื่อนจบบ้านเรียบร้อยก็มันง่ายจังอะ เฮ้ย แล้วเกมนี้ลุงเรามันตึงอะ อีนิด คือจะง่ายก็ง่ายจะยากก็ยากนะ ไลท์ฮอมัน MVP ว่ะทุกคน ตึงจ้า
แสงสว่างจงบังเกิด
ลุงมันตึงจ้า
Now put your hands in the air, shake your body down slow. Go on and bring it back like you never did it before. Keep your hands in the air while you drop.